ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNW Ranger และอยู่กับผมนนท์ในเกม LINE Rangers กันครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงนะครับของวันจบสเตจวิ่งนะ ก็ดูว่าผมนั้นจะได้ตั๋ว รวมๆแล้วทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเคมีประกาศแจ้งเตือนแล้วด้วยนะ น่าจะประกาศแจ้งเตือนว่าใครผิดกฎ stage event นะ ก็เพิ่ม collabo นะครับเพิ่มโอกาสได้รับ มีบุญ9ดาวตัวหนึ่งโอเค ไม่น่ามีอะไร เอาใช้ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้กบมาตัวหนึ่ง โอเคก็ได้ ยังไม่ได้รวมโอเคเดี๋ยวฉันรวมตั๋วกันแล้วกัน เมื่อกี้ตั๋วมีอยู่3ใบนะ คัมภีร์60ตัวกบอัลต้าตัวหนึ่ง เพทิอุส14ตัวคัมภีร์ โอเค ก็ก่อนหน้านั้นขอไอ้นี่ก่อนแล้วกันเอาคัมภีร์มาลงกันนี้ก่อน อันนี้ โอเค ต้องรี option ใหม่นะเพราะว่าฉันอันนี้ ไม่มี คือ <laughs> กดผิดนะ ขอเป็นแม่นยำทักษะนะครับกับ เกียร์ชิ้นแรก ตอนนั้นเขามันงง เขาเรียนในการโจมตี ต้าน skill เขาเรียนในการโจมตี ก็เลยถ้าหลังกลับ แม่นยำ skill ออกหน่อย การโจมตีกาย เขาเรียนในการโจมตีจะหมดคัมภีร์ละอัตราใช้ skill โอเคมันยังทักษะออกสักที โอเคครับผมก็นี่แหละประมาณนี้ option มันซ้อนกันโอเคเป็นหนึ่งโอเคเกียร์รวมๆก็ประมาณนี้ อ่ะค่า มันยำ50กว่าโอเค ก็มารวมตัวกันเลยแล้วกันนะครับมา อ่านกดแป๊บ กดก็นั่นแหละ ผู้ใช้ผิดกฎ stage event นะครับ ก็มารับตั๋วเลยแล้วกัน รับทีละอันโอเค ว่ากลัว bug นะครับเพราะเคยมี bug อยู่รับรวดเดียวแล้วแบบตั๋วไม่ครบ โอเคครับผมก็ โอเค ประมาณนี้20กว่าใบฉันขอรอ เพิ่มไอ ทางการแจกตั๋ว20ใบจากการแชร์แล้วกันนะ ก็ขออดทนรอสักนิดหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ก็ไหนดู PVP หน่อย อยากให้ตั๋วมันสักเยอะกว่านี้นะแล้วค่อยเปิด ใช่โดนไป3รอบ โอเค อยากเจอเอมิเลียนะครับใครมีไหม จะเป็นร่าง max จะดีมากเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับร่างนี้ max ได้ร่าง9ดาวตอนนี้ก็ max แต่ตัวบิน ร่าง9ดาวเอมิเลียมีไหมโอเคมีเวลละ60โอเคมาเราเจอกับทีมนี้ดูแล้วกัน ก็ไม่รู้จะชนะไหมครับจะดูว่าเอมิเลียนั้นยืนได้นานแค่ไหนนะ โอเค โอเคนะครับไหนดูสิ เอมิเลียโดนละตายเลยนะโอเค เอมิเลียเอมิเลีย โอเคออกแป๊บ กดคูณเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา โอเค ก็น่าจะชนะไป น่าจะชนะนะดูทรงแล้วเพราะว่าเล็มทำงานดีอยู่นะเอาขอใช้โล่แล้วกัน คูน้ำแข็งลงตายหมดนะครับอันตราย โอเคครับผมก็จบไปนะ เอลซ่าแร่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยยังแร่หลักพันอยู่ แร่ควรจะเป็น3หลักนะครับก็คือ900ขึ้นไปอ่ะกำลังดีนะครับอันนี้แร่1,000สูงไป ต้องหาเพิ่มอีกสักนิดนึง เอมิเลียแม็กซ์เจมมืดฮิมาวริ แล้วเขามีเลมมาอันตรายลองดูแล้วกัน เขามีเลมนะครับเลมค่อนข้างจะเถื่อนนะสำหรับฉัน ว่าถ้าเลมอีกฝ่ายยิงดีก็คือทำจังหวะให้ทีมแบบดีมากเลยนะ ทีมฉันยังไม่โดนเลมโอเคยังพอยืนได้อยู่ โอเคผมก็เลมออกไปละ ใบไหม ไม่ใบแต่ damage ลงอยู่ โอเคผมก็กดผิด มันมีสายไม่ออกโอเค โอเคก็บอสซีโอทำงานดีนะ สาบแบบแม่นจัด โอเคกด save โลทันเกือบ โอเคผมก็โอเคสวนได้ไหม อุ้ยเหลี่ยมตายยากอยู่นะเอ้ยเอมิเลียตายยากอยู่นะ ลางกาวดาว อยู่ซ้อนๆกันนะครับ โอ้ยยิงแรงอยู่ โอ้ stun โหดโหด โอ้ยเหลี่ยมฟาดโอ้โหตายหมดเลยเมื่อกี้ เอาขอน้ำแข็งแล้วกัน ถึกมากนะครับเอมิเลียร่าง9ดาวเลเวล665นะ โอ้ stun แบบเถื่อนจัด โอเค จบได้ไหม เอมิเลียยืนนานเกิน บัฟเดือนแบบ <laughs> damage โอ้โห โอ้โหเอมิเลียยืนนานจริง หนึ่งตัวกับหนึ่งกองทัพวะ <laughs> ยืนนานจริง โห โอเค บ้านสิตีบ้าน โอเคครับผมก็โอ้โหยืนนานจริงนะสำหรับทีมนี้ นะขอดูเกียร์เอมิเลียหน่อยสิ ตึงขนาดไหนเนี่ย เอมิเลียเอ้ยเอา max นี่ไอ้เกือบ max ไม่ใช่165ครับ175ใส่เงาใส่วินัทหลบร้อยต้านเท่าไหร่เนี่ยต้าน101ไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมยืนนานลดแร่2จุดด้วย ถือว่าใส่เกียร์ดีนะ โหดโหด โอ้โหเกียร์มันยำกี่ชิ้นน่ะ เยอะเกินโอ้โห มาอยากเจอเลมอีกสักตาหนึ่ง ไม่ใช่เลมพูดผิดฉันพูดผิดเอมิเลียนะ ไว้ประกอบการประกอบการตัดสินใจนะ เอมิเลียขอร่าง9ดาวนะ9ดาวมันจะแม่นยำทักษะมากกว่า อ่ะโอเคร่าง9ดาวบากิแม็กด้วย ยืนข้าง อ่ะลองดูว่าผมอาจจะแพ้นะเพราะว่า <laughs> เลมเขาไม่รู้ว่าโหดไหมแต่ดูทรงแล้วน่าจะโหดนะครับ โอเค โดนระเบิดแร่แน่นอนคอลโบโอลิเวอร์บากิครับ โอเค โอเคโอเค เอากดไม่ได้กดบอสซีโอไป นี่บอสซีโอ โอ้ยโหด โอ้ยบอสซีโอสาบแบบแม่นจัด โอเค น้ำแข็งลง บอทก็เล่นเก่งเกิน ใกล้ว่าจบลีกกันนะ โอเคโหอยู่กีบ เล็มแบบผักสุดจอ โอเคผมก็เล็มผักนะ โอเคสตันดีนะแล้วก็ผลักไป โอเคก็หมดแล้วนะอีกฝ่ายไม่เหลือใครละ เหลือแค่บาวดูบิสนะครับก็น่าจบไปโอเค ก็จบไปแล้วนะ อ๋อฉันลืมไปฉันมีตั๋วที่ซ่อนไว้นี้อีกหรือว่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไงฉันซ่อนไว้มี5ตัว แล้วก็น่าจะหมดแล้วใช่แล้วหมดแล้ว โดยรวมๆก็มีประมาณ กี่ตั๋ว32 ตั๋วนะ เปิดดีไหม รอตั๋วอีกสัก20ตั๋วแล้วกันจากทางการนะครับต้องอดทนนิดนึง โอเคอ๋อใช่ฉันมีอันนี้อีกนี่นะนี่ไง เนี่ยได้รับเพิ่มอีก ลืมไปว่ายังไม่ได้รับน่าจะ37ตั๋วนี่ไง โอเค ห้องทดลองรับมีได้กบเฉลี่ยกระดานกบไปหรือยัง อ๋อมีโอเคกด ยังไงก็เหมานะเพชรมันมีเหลือๆอยู่แล้ว ก็เหมาไปก่อนแล้วกัน โอเคดูที่ว่าจะเหมาไหมหรือว่าฉันจะดวงดีได้ก่อน ดูทรงแล้วน่าจะเหมา นั่นแหละ เหมาครับผม <laughs> แต่ไม่เป็นไรมีตั้ง2 ล้านนะ สบายสบายอยู่ละ โอเค ก็ขอดูทีมที่ป้องกันชนะหน่อยแล้วกันว่า ชนะได้ยังไง โอ้เดม น่าจะเอ็ดเวิร์ดนอร์สเปนนะครับ โอ้ยโหดอยู่นะ เพิ่มแร่น่าจะโดนเพิ่มแร่ โอ้ บาวล็อกแบบยิงแรงจัด โอเค ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกันก็ขอเก็บตัวอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเราจะเพจทางการอีก20ตัวนะครับเป็น ภารกิจการแชร์ 3,000 ครั้งนะครับก็โอเค คงจะมีประมาณนี้แหละก็มีเพิ่มโอกาสของเกียร์ธาตุไม้นะแต่ฉันไม่ต้องการก็คงจะมีประมาณนี้แล้วมั้งฉันก็คง ต้องรอตั๋วเพิ่มอีกสักนิดนึงค่อยเปิดนะครับก็คงจะมีประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนใครอยากเปิดก่อนก็เปิดได้เลยนะฉันก็ขอจบประมาณนี้ไว้แล้วกัน ก็ใครอยากได้ก็ขอให้โชคดีในการสุ่มนะครับผมบาย